สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับป้าเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาตัดเสื้อบิ๊กไซส์กันนะคะ ไซส์ 5XL ค่ะ เราจะใช้ผ้าถุงเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ป้าเจนจะตัดแยกผ้าออกมาแล้วนะคะจำนวน2ชิ้นค่ะ ความกว้าง 37 นิ้วนะคะ ส่วนความยาว 30 นิ้วค่ะ ใช้จำนวน2ชิ้นค่ะ เราจะวางผ้าประกบกันอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทบผ้าไปค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ เราจะวัดลงไปจากริมลงไป 14 นิ้วค่ะ ข้างละ 14 นิ้วนะคะ เท่าๆกันนะคะ แล้วเราก็จะขีดเส้น เส้นนี้จะเป็นเส้นอกนะคะ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อคอปาดแขนในตัวค่ะ ทีนี้เราจะวัดรอบอกเข้าไป 15 นิ้วนะคะ 15 นิ้วรอบอกของเรานี่ก็คือหารด้วย 4 นะคะ คือรอบอกทั้งหมดบวกเผื่อหลวมเผื่อเย็บแล้วก็หารด้วย 4 ค่ะ ทีนี้เรามาทำคอด้านหน้าเลยนะคะ เราจะวัดลงไป 4 นิ้วค่ะ แล้วก็วัดเข้าไป 5.5 นิ้ว แล้วเราก็จะขีดเป็นคอด้านหน้าเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะวัดทำคอด้านหลังไปพร้อมกันเลยนะคะ วัดลงมา 1.5 นิ้วค่ะ หรือนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ขีดโค้งเป็นคอด้านหลังค่ะ ทีนี้เราจะมาวัดลดไหล่นะคะ วัดลงไป 3 นิ้วแล้วก็ขีดลดไหล่ลงไปค่ะ จากจุดที่เราลดไหล่เราก็จะวัดลงไปอีก 9 นิ้ว ตรงนี้จะเป็นรอบปลายแขนเสื้อนะคะ ถ้าผู้ชมต้องการกว้างกว่านี้เราก็สามารถที่จะขยับลงไปได้อีกนะคะ อันนี้ป้าเจนวัด 9 นิ้วค่ะ จากจุดตรงนี้เราจะวัดเข้ามา 1 นิ้วนะคะ เพื่อที่ว่าจะลดปลายแขนเสื้อของเราค่ะ ให้มีลักษณะเฉียงมาอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะขีดโค้งจากตรงที่เราวัดเข้ามา 1 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะโค้งลงมาหาตรงจุดที่เราวัดเข้าไป 15 นิ้วเป็นรอบอกของเราค่ะ นี่นะคะ ดูตามมือป้าเจนดูตามภาพไปเลยนะคะ ผู้ชม ตรงชายเสื้อนี้เราจะวัดเข้าไป 17 นิ้วค่ะ ลักษณะเสื้อของเราจะให้ปลายบานออกไปเล็กน้อยนะคะ วัดไป 17 นิ้วแล้วก็วัดขึ้นไปอีก 1 นิ้วค่ะ เพื่อที่จะโค้งชายเสื้อของเราให้เป็นโค้งเล็กน้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะขีดจากเส้นจุดอกของเราเนี่ยลงไปปลาย ชายเสื้อเลยนะคะ นี่ค่ะ จากเส้นอกของเราที่เราวัดไป 15 นิ้วนี้นะคะ ก็จะขีดลงไปค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัดชิ้นหลังกันก่อนเลยนะคะ ตัดชิ้นหลังเสร็จแล้วเราก็จะดึงออกชิ้นหนึ่งแล้วเราค่อยตัดคอชิ้นหน้าค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือป้าเจนต่อเทปไว้แล้วนะคะ เทปกุ้นของเรากว้าง 3.5 เซนติเมตรนะคะ เราจะตัดยาวเผื่อไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะต่อความยาวไว้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บไหล่เสื้อเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ผู้ชมที่มารับชมใหม่อาจจะยังไม่ทราบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ก็คือเราจะเย็บด้านนอกก่อนค่ะ เราจะเย็บริมด้านนอกประมาณ 3-4 มิลนะคะ และทีนี้เราก็จะเล็มออกให้เหลือ 2 มิลนะคะ เล็มส่วนที่ลุ่ยออก และทีนี้เราก็จะ พลิกกลับมาเย็บด้านในอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะ ดูตามไปเลยนะคะ ตะเข็บไหล่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ด้านนอกก็จะปกตินะคะ ทีนี้เราก็จะลองสวมดูก่อนนะคะว่าพอดีไหม ถ้าหากว่าผู้ชมสวมเข้าไปแล้วไม่พอดีก็สามารถที่จะ ตัดแต่งได้นะคะ ก็คือสามารถที่จะคว้านลงไปอีกได้นะคะ หรือกว้างออกไปอีกได้นะคะ อันนี้ป้าเจนจะพาเย็บ แคบไว้ก่อนนะคะ เผื่อถ้ายังไงเราก็สามารถที่จะมาแต่งทีหลังได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บกุ้นแขนเสื้อกันเลยนะคะ ใช้เทปที่เราตัดไว้ 3.5 เซนค่ะ เราจะพับเทปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วเราจะวางปลายให้เลยไปนิดนึง วันนี้ป้าเจนจะพากุ้นแบบง่ายๆค่ะ อันนี้เราจะกุ้นเทปให้หลบเข้าไปข้างในตัวเสื้อนะคะ นี่ค่ะ เย็บเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเล็มริมออกนะคะ ให้เหลือริมเล็กประมาณ 2 มิลค่ะ เราก็จะพลิกเทปกลับเข้าไปข้างในนะคะ แล้วเราก็จะเย็บริมเลยค่ะ นี่ค่ะ เรากุ้นแขนอีกข้างเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้แขนเสื้ออีกข้างหนึ่งของเราก็จะกุ้นในลักษณะเดียวกันนี้ค่ะ เรากุ้นแขนเสื้อสองข้างเราเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมากุ้นคอเลยค่ะ เราจะเริ่มกุ้นจากคอด้านหลังนะคะ เราจะพับคอด้านหลังแล้วก็ทำม้าให้อยู่กึ่งกลางค่ะ นี่ค่ะ เราจะพับปลายเทปมาเล็กน้อย แล้วเราก็จะทบเข้าไปค่ะ เราจะวางตรงจุดกึ่งกลางคอด้านหลังนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเย็บโดยรอบเลยค่ะ กุ้นนี้เราจะเย็บห่างริมประมาณ 3-4 มิลนะคะ เรากุ้นเสร็จแล้วเราก็จะเล็มออกเล็กน้อยให้เหลือประมาณ 2 มิลนะคะ แล้วเราก็จะพับกลับเข้าไปข้างใน กุ้นคอกับกุ้นแขนนี่ก็จะกุ้นในลักษณะเดียวกันค่ะ วันนี้ป้าเจนจะพากุ้นแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูตามไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราเย็บเทปมาชนกันนะคะ เราจะวางเทปด้านบนให้เกยกันไปหน่อยนึงค่ะ แล้วเราก็จะตัดเทปส่วนที่เกินออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเกยกันเล็กน้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะเล็มผ้าแล้วเราก็จะกลับเทปเข้าด้านในค่ะ คอเสื้อของเราก็กุ้นเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บเข้าข้างเสื้อกันเลยค่ะ จะเย็บเข้าข้างเสื้อทั้งสองข้างเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ เข้าข้างเสื้อสองข้างของเราเสร็จแล้วเราก็จะเย็บชายเสื้อต่อไปเลยค่ะ ชายเสื้อของเราเราก็จะพับเย็บเล็กๆธรรมดาไปเลยนะคะ เสื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บตะเข็บเรียบร้อย กันริมลุ่ยไว้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจป้า Jane ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ